ดีตอนแลงๆครับพี่น้อง เกษตรมือใหม่กับบ่าวตำบลสะอาดสมบูรณ์นะครับ ถึงเวลามาให้ปลาละอาหารปลาพี่น้อง ค่ำแล้วครับ มาให้อาหารปลาคือสมูละพี่ครับพี่น้อง เกษตรพอเพียงครับ เลี้ยงไว้ท่ากิน เลี้ยงไว้ท่าขายนำครับพี่น้อง เพื่อประคับประคอง ในการดำรงชีวิตเรานะครับเนาะ หลังจากทำไร่ทำนาครับก็เลี้ยง ปลาควบคู่ไปนำล่ะพี่น้อง กำลังสิเริ่มใหญ่ครับ สองกระชังนี่เลี้ยงพร้อมกันครับ กระชังข้างนอกนี่ สิลงน้อยอยู่ครับ เพราะว่า มันบ่มีตาข่ายนะครับ แต่กระชังนี่มีตาข่ายก็เลยลงหลายอยู่ครับ กำลังใหญ่ครับพี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยู่ละแวก อำเภอเมืองนี่อยากกินปลาก็มาได้เด้อครับ อยากกินปลาดุก อยากกินกบก็มาได้นะครับ ราคานี่ ถูกกว่าอยู่ในตลาดนะครับพี่น้องปลาดุกผม ราคามาตรฐานของชาวบ้านชาวบ้านเฮานี่แหละครับ มาถ่ายบรรยากาศตอนให้อาหารปลานะครับ ปลากะครึ้มครึ้มพี่น้องเอ้ย ครึ้มหมดคือมื้อเลยมื้อนี้ จนครึ้มแต่เช้าจนว่าฮอดค่ำคักครับ บรรยากาศอยู่ท้องไร่ท้องนานะครับ ก็บ่ห่างจากหมู่บ้านนะครับ ประมาณร้อยเมตรครับ ห่างจากประตูหมู่บ้าน เลี้ยงควบคู่กับการทำนาแหละครับ เกษตรมือใหม่ครับ บ่าวสะอาดสมบูรณ์ มาถ่ายบรรยากาศยามมื้อแลงให้ทุกคนได้เห็นนะครับ ก็เลี้ยงหลายกระชังอยู่ล่ะครับ กระชังอยู่ในน้ำ มีหกกระชังครับ บนดินก็มีครับอยู่พุ่นล่ะครับ ด้านบนนี่ก็คือกระชังบ่อดินก็เลี้ยงปลาดุกคือกันล่ะครับ เพราะว่าปลาดุกนี่ แต่แถวนี้มันก็จำหน่ายง่ายเนาะครับเนาะ เพราะว่าพี่น้องเพิ่นก็ชอบกินปลาดุก ปลานิลผมเคยเอามาลงแล้วครับ เพิ่นก็บ่ ความนิยมมันก็แตกต่างกันครับ กับปลาดุกครับ ส่วนใหญ่นี่เพิ่นจะมาสั่งแต่ปลาดุกครับ ปลานิลจะโดนๆมาสั่งเทื่อหนึ่งครับพี่น้อง ผมก็เลย ลงรอบนี้ผมก็เลยลงแต่ปลา ปลาดุกครับ มาอุดหนุนแหน่เด้อครับพี่น้องเอ้ยพี่น้อง อำเภอเมืองของเฮา หลายๆคนอยากถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องกรุงเทพเบิ่งนำเนาะครับเนาะ เบิ่งบรรยากาศท้องไร่ท้องนาเฮาเบิ่ง บรรยากาศเลี้ยงปลาอยู่ในสา น้ำเต็มสาเลยครับ มื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์เนาะวันหยุดพักผ่อนของ หน่วยงานราชการวันหยุดพักผ่อนของ หนุ่มสาวโรงงานได้พักผ่อน ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ ในการดำรงชีวิตแหละครับ พี่น้อง ขอทุกคน <laughs> สุขภาพร่างกายแข็งแรงแหละครับร่ำร่ำรวยๆ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปของบ่าวสะอาดสมบูรณ์ก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจ เข้ามาเบิ่งคลิปให้ ก็กดไลค์ให้นำแหน่เด้อครับพี่น้องเอ้ย ทุกคนมีความสุขครับผม